So the question, please come beside me. Is family still come modern world? the relevant the me. family in ครอบครัวเนี่ยยังมีความสำคัญและมีความจำเป็นในโลกยุคปัจจุบันไหมครับพอายังมั่นใจนะคะว่าบุคคลที่จะเติบโตขึ้นมาดีได้มันจะต้องเริ่มมาจากการมีรากฐานของการสร้างครอบครัวที่ดีค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าปัจจุบันนี้มีมหลายครอบครัวนะคะที่เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกให้เติบโตขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นตัวเด็กเองค่ะยังคงเป็นคนที่ต้องเรียนรู้ทักษะการอยู่ในสังคมให้ได้ด้วยตัวเองขอบคุณค่ะ great person for the world but unfortunately not everyone are born with a great family and it is our duty it is everyone's duty to make the world a better place to be the family for everyone thank you very much thank you so much